สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้นะคะครูอลิซมีคอนเทนต์ดีๆนะคะมาฝากทุกคน เพราะครูอลิซรู้ว่าทุกคนต้องเจอผู้ชายแบบนี้เยอะมากค่ะ เด็ดมากคอนเทนต์วันนี้ ผู้หญิงแบบไหนคะที่จะรับมือผู้ชายเจ้าชู้ได้ค่ะ เจ้าชู้ดีนัก ต้องผู้หญิงแบบนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะรับมือเขาได้ <laughs> มีอยู่สี่เขาเรียกว่า ผู้หญิงแบบนี้คือผู้หญิงที่ต้องมี4ข้อนี้ ก่อนอื่นต้องมาฟังก่อนว่าผู้ชายเจ้าชู้มีแบบไหนบ้าง แบบแรกเนี่ยคือ หยอดไปเรื่อยอะค่ะ แบบว่า ขี้เล่น friendly คุย ขี้เหงา ขี้เหงาหาคนคุย พอเราไม่คุยก็ไปคุยกับคนอื่น อันเนี้ยเป็นผู้ชายขี้เหงาค่ะ แล้วก็ friendly แต่แค่คุยไม่ได้มีอะไร ไม่ได้คิดไปถึงเรื่องอย่างนั้นนะ แต่ผู้ชายแบบที่สองเนี่ยน่ากลัวก็คือ เจ้าชู้แล้ว ถ้าบรรยากาศเป็นใจนะ รับรองค่ะว่าผู้หญิงจะต้องน้ำตาตกในแน่ ถ้าเกิดเขาแค่เล่นๆกับเราใช่ไหมแล้วคนที่เป็นแฟน ที่คบอยู่ก็เสียใจเหมือนกัน คือผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย ผู้หญิงไม่ว่าจะผู้หญิงที่คบอยู่หรือผู้หญิงที่เขาไปเล่นด้วย เสียใจทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยไม่ดี ทางที่ดีอย่าเจอเลย คือ ถ้าเป็นครูฤทธิ์นะ ครูฤทธิ์เจอผู้ชายเจ้าชู้ ครูฤทธิ์ไม่เอา <laughs> หรือเราต้องลองปราบก่อนนะ ถ้าปราบไม่ได้ก็ ไม่ดีกว่า ฉันไม่อยากเหนื่อย ฉันอยาก อยู่สวยๆ <laughs> แต่ครูฤทธิ์ต้องบอกไว้ก่อนว่า ผู้ชายเจ้าชู้ เราแก้เขาไม่ได้นะคะ ถ้าเขานิสัยเจ้าชู้ เขาจะเจ้าชู้แบบนั้นแหละ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเอง เขามีคำบอกว่า อย่าคิดเปลี่ยนผู้ชายค่ะ ผู้ชายไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆ ถ้าคุณเปลี่ยนเขาเปลี่ยนได้แป๊บเดียวเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ย อย่าคิดเปลี่ยนผู้ชาย ถ้าเราไม่โอเคกับผู้ชายแบบนี้ที่คุณเห็นเนี่ย คุณก็ถอยออกดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ถอยคุณคบไป อยู่ไปคุณก็จะรู้สึกว่า มันสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะ มาคราวนี้ เรามาเข้าเรื่องกันว่าผู้หญิงแบบไหนคะที่จะ รับมือผู้ชายเจ้าชู้ได้ ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นผู้หญิงที่เขาเดาทางไม่ถูกค่ะ เขาเดาอารมณ์ไม่ได้ คุณต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วผู้หญิงแบบไหนอะคะครูฤทธิ์ที่จะทำให้เขาเดาทางไม่ได้ เดาอารมณ์ไม่ได้ ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่มีหลายอารมณ์ค่ะ ถูกไหม <laughs> เพราะว่า เวลาที่เขาเดาทางไม่ถูก เอ้ย มาอารมณ์ไหนเนี่ย อารมณ์ใจดี อารมณ์อ่อนโยน หรือว่าอารมณ์ดุดัน อารมณ์โกรธ เขาไม่รู้เลย เขาเดาทางไม่ถูกเลยว่าคุณอารมณ์ไหน เพราะคุณมีหลายอารมณ์ไง คุณต้องทำให้ตัวเองแบบ สามารถแอคในหลายๆอารมณ์ได้ค่ะ อารมณ์แรกเลยนะ ที่สำคัญมากสำหรับผู้หญิงที่จะรับมือผู้ชายเจ้าชู้ได้คือคุณต้องนิ่งค่ะ คุณจะต้อง สมมติรู้อะไรมาเนี่ย เงียบไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อน เขาจะเกรงใจคุณค่ะ ผู้ชายจะเกรงใจผู้หญิงที่นิ่ง เพราะว่าเขาเดาไม่ถูกว่าคุณเนี่ย รู้สึกยังไง รู้อะไรมาบ้าง นิ่งไว้ แล้วก็ ลองไม่กระตกกระตาก สมมติคุณรู้แล้วแหละว่าเขาไปคุยกับคนอื่น ลอง เดี๋ยวฉันเก็บข้อมูลให้มากกว่านี้ก่อน เก็บข้อมูลก่อน ทำตัวปกติค่ะ ยังไม่ต้อง ไป ฉันรู้นะว่าเธอเนี่ย ยังไม่ต้อง เก็บข้อมูลไว้ก่อน ข้อ2นะคะ ผู้หญิงจะต้อง มีอารมณ์นี้ค่ะ คือดุ คุณเคยได้ยินไหม ผู้ชายกลัวผู้หญิงดุ บางคนเนี่ย เจ้าชู้แบบ แต่แบบเขาเรียกว่า หมดลายเลยอ่ะ เพราะว่าเจอผู้หญิงดุ ผู้หญิงดุเนี่ย คือผู้หญิงที่ บางคนเขาก็แบบด่าใช่ไหม แต่ถ้าเราด่านี่คือการใช้คำที่หยาบคายนิดนึง หรือว่าคำที่แบบ ไม่ค่อยไพเราะใช่ไหมคะ แต่ถ้าดุเนี่ยคือ เราใช้คำที่ดีแต่แบบ แสดงว่าเราเอาจริงนะ เราเอาจริง ถ้าพูดนิ่งๆเลยค่ะ ถ้าคุณ แบบเนี้ย ฉันไม่โอเคนะ เขาจะไม่กล้าค่ะ ให้ใช้คำนี้เลยนะคะ ฉันไม่โอเคนะคะ ที่คุณไปคุยกับคนอื่น หนูไม่โอเคเลยอะที่พี่ไปคุยคนอื่น ถ้าหนูรู้อีกอะหนู ขอไปนะ หนูไม่โอเคนะ เนี่ยค่ะ เราต้องเป็นผู้หญิงที่เอาจริงค่ะ นี่คือผู้หญิงที่ดุ จะเอาจริงด้วยการบอกเขาไว้ก่อน หรือเอาจริงด้วยการทำเลยก็ได้ ทำให้เห็นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ดุเนี่ย เขาจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็น คนที่คุมอำนาจคุณอยู่ค่ะ แต่ถ้าคุณดุคือการที่คุณแสดงความเห็นออกมาว่า ฉันไม่โอเคนะคะที่คุณคุยกับคนอื่นถ้าคุณแสดงอย่างเงี้ยออกไปเขาจะรู้แล้วว่า เขาเนี่ยไม่ได้อยู่เหนือคุณไงไม่ได้แบบเป็นคนที่ control คุณทุกอย่างคุณมีสิทธิ์มีเสียงมีการตัดสินใจของคุณได้นี่แหละค่ะเราต้องทำให้เขาเห็นบ้างนะคะ หรือบางทีเนี่ย สมมุติ ไปนั่งทานข้าวกันก็ได้ค่ะแล้วคุณก็บอกขอดูมือถือหน่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะสมมตินี่ต้องคบกันแล้วนะ ขอดูมือถือหน่อยได้ไหมเขาก็จะเริ่มรู้สึกสมมติถ้าเขาคุยกับใครใช่ไหมเขาก็จะแบบไม่กล้าแล้วคุณแค่ถามอย่างนั้นแหละค่ะคุณก็บอกว่า ไม่ได้หรอ คุยกับใครอยู่หรือเปล่า อย่าให้รู้นะ แค่นั้นค่ะ เหมือนเป็นการแบบดุอ่ะ ขู่ไว้ก่อน <laughs> เขาจะเกรงใจค่ะ ข้อ3นะคะคือ ผู้หญิงที่ ร่าเริงค่ะทำไมผู้หญิงร่าเริงถึงรับมือผู้ชายเจ้าชู้ได้คะมันเป็นแบบนี้ค่ะ สมมุติถ้าคุณไม่ร่าเริงนะ ไม่มีกลุ่มเพื่อนไม่ใช้ชีวิตหลั่นล้าเนี่ยเวลาที่ผู้ชายสมมติไปคุยคนอื่นเนี่ยแล้วคุณรู้เรื่อง ถ้าคุณไม่ใช่คนร่าเริงอ่ะ คุณจะนอยคุณจะจิตตกคุณจะซึมเศร้าคุณจะทะเลาะกับเขาแล้วก็เอาไปนั่งคิด แต่ถ้าเกิดคุณร่าเริงนะคะคุณจะ คุยกับคนอื่นเหรอคุยกับคนอื่นเหรอ คุณก็จะไปหลั่นล้ากับเพื่อนสมมติหรือไป หาเพื่อนเพื่อระบายนิดนึง แล้วพอเวลาที่คุณหลั่นล้าคุณร่าเริงอ่ะคุณลืมเลยค่ะว่าเอ้ย บางทีลืมเรื่องเครียดๆไปใช่ไหม แล้วการที่คุณเป็นผู้หญิงร่าเริงเนี่ย ข้อดีคือ ถ้าเกิดคุณ รู้เรื่องเขาแล้วคุณยังซึมเศร้าอยู่นะคุณนั่งเศร้านั่งเสียใจผู้ชายจะไปคุยกับคนอื่นเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีผู้ชายอยากคุยกับผู้หญิงที่ยังเศร้าหรือแม้แต่แบบ รู้แหละว่าคุณรู้แหละว่าเขาเนี่ยคุยกับคนอื่นแล้วก็สมมติมีทะเลาะกันนิดหน่อยอะ แล้วหนูก็ต้องเศร้าสิคะจะมาให้หนูยิ้มอะไรได้ยังไง คุณยังไม่ต้องยิ้มกับเขาค่ะให้คุณไปร่าเริงกับเพื่อนนึกออกปะไปหาอะไรทำไปหาความสุขให้ตัวเองก็ได้ไปร่าเริงกับเพื่อนก่อน อย่าให้เขาเห็นอาการเศร้าเวลาที่คุยเพราะถ้าเราเศร้าเขาจะไปคุยกับคนอื่นที่ร่าเริงกว่าเราที่สนุกสนานกว่าเราคุยไปคุยมาหลงชอบหลงรัก ก็มาบอกเลิกเราเลยเนี่ยแหละค่ะดังนั้นเนี่ย ต้องฝืนนิดนึงนะแต่ถ้าคุณทำเนี่ยมันจะดีค่ะ ร่าเริงไปเลย ไปหลั่นล้ากับเพื่อนก่อนก็ได้ ข้อ4นะคะคือ คุณต้องเข้าใจค่ะอันนี้สำคัญมาก ผู้หญิงแบบนี้จะรับมือผู้ชายเจ้าชู้ได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจ nature เขาหรือว่าธรรมชาติของเขาค่ะ ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะเจ้าชู้ก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวก็คุยคุยแต่ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ไปอะไรมาก ก็เดี๋ยวกลับมาถ้าคุณเข้าใจเขาเนี่ย มันจะทำให้สถานการณ์หรือว่า ปัญหา เนี่ยมันลดน้อยลง คือคุณคบเขาคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเจ้าชู้ถูกปะถ้าเจ้าชู้เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะ ไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็แค่ ฉันไม่ไหวละ ที่ดุเขาไปค่ะ ถ้าทำอีกหนูไม่โอเคนะแล้วคุณก็เอาจริงไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณชอบและยังโอเค แล้วก็รู้ว่าเขาเจ้าชู้แหละ แต่แค่ ขอให้เขาลดลงบ้าง คบไปนานๆเดี๋ยวเขาก็ลดถ้า มีระยะเวลาที่พอแล้วเขากลับตัวกลับใจได้อย่างเงี้ยคุณต้องเข้าใจจุดนี้ค่ะว่า เขาจะมีนิสัยแบบนี้ แล้วการที่คุณเข้าใจเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่า คุณรู้ไหมว่าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยหลายๆคนนะไม่ใช่ส่วนใหญ่ จะจบลงที่เรื่องบนเตียงกับผู้หญิงที่ไปหว่านไปหยอดไว้อะนั่นแหละ พอคุณรู้ใช่ไหมคุณรู้แล้วว่าคนเจ้าชู้จะจบลงที่ อยากได้กลิ่นใหม่ๆอยากได้ความรู้สึกใหม่ๆกับคนใหม่ๆ คุณก็เอาตรงนั้นแหละค่ะ มาแปลงเป็นตัวคุณเอง โดยวิธียังไงคะโดยวิธีที่ ผู้ชายเจ้าชู้คือผู้ชายที่อยากให้ผู้หญิงมาตอบสนองความต้องการของเขาแล้ว ก็ได้กลิ่นใหม่ๆน้ำหอมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยรสชาติใหม่ๆคุณก็เปลี่ยนตัวเองบ้างค่ะ วันนี้เปลี่ยนน้ำหอมบ้าง หรือว่าวันนี้เปลี่ยนลุคสมัยบ้างวันนี้มาลุคแบบแซ่บเลยฉันแซ่บจากที่ฉันแบบแต่งตัวเป็นผู้หญิง เรียบร้อยอ่อนหวาน วันนี้ฉันกระชากนะมาในลุคแซ่บเลย ไปเรียนรู้ลีลาใหม่ๆนะคะ <laughs> รู้กัน <laughs> นั่นแหละ ฉันจะเป็นคนใหม่ในทุกๆวันทำให้แฟนฉันนะอึ้งไปเลยว่าแบบเฮ้ยนี่แฟนฉันเหรอนี่แฟนฉันจริงๆเหรอเนี่ยนี่แหละค่ะคุณต้องทำให้เขารู้สึกแบบนี้เขาจะรู้สึกว่า เขารู้สึกว่านี่เมียฉันเหรอ ไม่ต้องไปหาคนไหนแหละคนนี้แหละ โอเคไหมแล้วข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่า อันนี้สำคัญมากคือคุณต้องให้อภัยค่ะ ผู้หญิงแบบนี้จะรับมือผู้ชายเจ้าชู้ได้ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ให้อภัยเขาอ่ะมันก็คือต้องเลิกกันไงคะแต่ถ้าคุณให้อภัยแล้วไปต่อได้เนี่ย เขาก็จะ คิดได้ในภายหลังแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเองคืออย่างที่ครูฤทธิ์บอกแต่แรกว่า ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ย ไม่มีทางแก้ได้นะคะถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในระหว่างนั้นเนี่ย คุณจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเลยที่เขาไปหยอดคนนู้นหยอดคนนี้อยู่ที่ว่าคุณน่ะเข้าใจและให้อภัยเขาได้หรือเปล่าถ้าคุณทำได้เนี่ยมันก็ไปต่อได้ค่ะ โอเคนะอันนี้ละค่ะคือ ผู้หญิงแบบนี้จะรับมือผู้ชายเจ้าชู้ได้นะคะ แน่นอน <laughs> มีแค่5ข้อนี้แหละค่ะที่คุณต้องเป็นให้ได้นะคะถ้าคุณอยากคบกับผู้ชายเจ้าชู้ ต้องมีแบบนี้แต่ถ้าไม่ไหวก็ พอแต่แรกเลยนะคะโอเควันนี้ครูลีต้องไปก่อนนะคะฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ